ครับ
อ่าคำถามสุดท้ายอย่างนี้ให้ให้พี่แต่ละคน
นะครับ
รอบเดียวสั้นๆแล้วกันนะครับว่า เราทำมาอย่างเงี้ยโควิดมานะครับเรากระทบอะไรบ้างสั้นๆแล้วกันครับแล้วเราในแต่ละมุมมองทำยังไง
แล้วก็อาจจะให้ ฝากฝากด้วยเจอโควิดมาเป็นอะไรแล้วอะไรที่เป็นท่าไม้ตายของเราเหมือนถามน้องเมย์น้องลูกแก้วเลย ที่เป็นท่าไม้ตายของเราว่าพอโควิดมาเกิดเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้น ท่าไม้ตายจุดเด่นของเราที่จะแนะนำน้องๆว่า มันจะทำให้เราเอาชนะ คนอื่นได้ที่จะทำให้เราเฟื่องได้ต่อไปครับที่จากประสบการณ์ของแต่ละท่านครับโอเคครับเอาเริ่มพี่ตูนก่อนแล้วกันครับ
อ่ะพี่ตูนก่อนเลยครับ
ครับสำหรับสำหรับผมนะครับตอนนี้ที่ว่าผลกระทบของเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ สิ่งแรกๆเลยที่ผมกระทบก็คืองานบริหารการสัญญาทุกโครงการที่ว่าจะต้องเสร็จตามวันและเวลาที่ว่ามีระบุไว้ในสัญญาจ้างกับทางผู้รับจ้าง ต่างๆนะครับ อันดับแรกเลยคือ การก่อสร้างครับเหมือนแบบว่ามันต้องมาดูเหมือนแบบว่าพลิกแพลง ทุกๆอย่างอะครับมันสมมติว่าเดินเป็นขั้นบันไดตรงๆเลยตอนแรกที่ว่าวางแผนไว้นะครับมันไม่ได้แล้ว แต่ว่าจะสามารถทำยังไงให้จำนวนช่างจำนวนคนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับ เหมือน บริหารยังไงให้มันเสร็จตามวันและเวลาเดิมอะครับ
คือพลิกแพลงมีความสามารถใน
ภาย ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดนะครับ
ใช่ครับ
พลิกแพลงหาทางนะมีความยืดหยุ่นหาทางให้ได้ไม่ได้เดินเส้นตรงๆนะครับก็
ทั้ง
ครับ
ก็เป็นท่าไม้ตายของพี่ตูนนะ
ถามไม่ตายนะครับ
ผมว่าพี่ตูนหาพลิกแพลงเก่งอยู่แล้วนะครับเท่าที่รู้จักนะ
<laughs>
เหมือนอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ <laughs> อ่าต่อมาครับอ่าพี่พี่ชาย
อ่ะ พี่พี่ชายบ้างครับพี่ชายครับก็ต้องทำยังไงบ้างครับเจอโควิด
ครับผม ท่าไม้ตายท่าไม้ตายในช่วงนี้เราจะเอาชนะได้ยังไงเราจะเฟื่องได้ยังไงครับท่าไม้ตาย
ครับ
ครับ ก็จริงๆแล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับโควิดนิดนึงนะครับอันนี้ในส่วนตัวผมนะครับว่าโควิดยังคงอยู่กับเราอีกนาน นะครับมันไม่ต่างอะไรกับไข้หวัดใหญ่ที่ที่ มันยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับแล้วก็ มันต้องยังไงอ่ะเหมือนกับเราต้องรับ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 สภาพก่อนในเบื้องต้นในกรณีในสถานการณ์แบบนี้นะครับว่ามันจะอยู่กับเราไม่ได้ไปไหนนะครับซึ่งในการดูแลตัวเองเนี่ย ผมคิดว่า เราคิดว่าทุกคนเนี่ยติดเชื้อ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับเราคิดว่าทุกคนเนี่ยมีเชื้ออยู่ในตัวทั้งหมดนะครับแล้วเราจะปลอดภัยซึ่งในการดูแลหลักๆก็คือต้องใส่หน้ากากนะครับล้างมือเว้นระยะห่างอันนี้คือหลักๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถามว่า งานก่อสร้างเนี่ยกระทบไหมกระทบอย่างที่พี่ตูนบอกเมื่อกี้นะครับแน่นอนนะครับเรื่องแผนงานเรื่องเงินนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่ในส่วนของ contractor นะครับรับเหมาก่อสร้างซึ่งที่จะกระทบเลยเนี่ยหนึ่งถ้ามีคนติดเชื้อในโครงการเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยมันก็จะขยายวงกว้างแล้วนะครับเรียกวงหนึ่งวงสองวงสามเนี่ย มันก็จะ มีผลกระทบซึ่งต้องหยุดงานกักตัว สิบสี่ วันอย่างนี้แน่นอน ซึ่งถามว่ากระทบไหมกระทบในในช่วงแรกเนี่ยกระทบแน่นอนนะครับหายไปอยู่แล้ว สิบสี่ วัน ในการที่จะเอาวันคืนนะครับหรือจะอะไรมันต้องหนึ่งเพิ่มวัสดุเพิ่มแรงงานเวลาเอามายังไงมันก็ต้องแบบอันนี้ผมผมมองนะครับมันก็ต้อง มีแผนนะครับสำรองไว้นะครับในการแก้ปัญหาในการเอาวันคืนซึ่งปลายทางไม่ขยับแน่นอนเพราะ มันเป็นการ ประมาทเลินเล่อของทางผู้รับเหมานะครับสมมุตินะครับว่าสมมติมีคนติดเชื้อในโครงการก็สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือก็ต้องอัดคนเข้านะครับแผนเนี่ยต้อง catch up ดับ หนึ่งอาจจะเริ่ม step ขั้นบันไดหรือโบกี้รถไฟเนี่ยไม่ได้ก็ต้อง ขยับเป็นเริ่มงานทีละสองชั้นสามชั้นได้ไหม double floor ในการทำให้ให้ขยับซึ่งถามว่าระยะเวลาไม่เกินเนี่ยก็ก็ยังอยู่ใน
ครับ
budget
ครับก็ปรับตัว
มันก็ยังคุ้มค่าว่า
ยืดหยุ่นนะครับก็คือ
ครับผม
keyword ที่จับได้จากพี่ชายคือ
นะครับ ใช่ครับผม
ยอมรับเข้าใจสถานการณ์
ครับ
แล้วก็ออกแบบ
มีการประเมินความเสี่ยงด้วยนะฮะ
อ่าก็เป็นความเสี่ยงก็ออกแบบแต่ว่าเราต้องยอมรับมันนะครับ
ครับทีนี้ ครับ ครับผม
โอเค
สิ่งสิ่งที่ ในการรับมือของผมเองเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยตอนนี้ของผมเนี่ย ไม่มีนะครับยังเป็นเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่นะครับผมทำอยู่ชลบุรีนะครับในการในการเทคนิคของผมเองเนี่ยคือ บุคคลที่เข้ามาติดต่องานนะครับของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น บุคคลภายนอกกับบุคคลภายในนะครับบุคคลภายนอกคือคนที่มาติดต่องานเช่นเซลล์นะครับหรือผู้รับเหมาอะไรพวกนี้นะครับคนที่ไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย ต้องมีเอกสารยืนยันนะครับในในการตรวจในการตรวจนะครับแล้วก็สอบถามเชิงลึกนะครับเส้นทางการเดินทางก็คือไทม์ไลน์นะครับ
มีมาตรการ
ไปพื้นที่เสี่ยงไหมอะไรไหมอันนี้คือเราป้องกันเบื้องต้นก่อนนะครับหน้าประตูด่านแรกต้อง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 แข็งแรงนะครับก่อนที่จะเข้าไปไปในหน่วยงานนะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในหน่วยงานนะครับก็
โอเค
สามอย่างสามหลักๆเลยที่ผมเน้นย้ำนะครับในการคุยกับลูกทีมงานนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะครับแล้วก็ล้างมือ เว้นระยะห่างอันเนี้ยคือต้องตระหนักปลูกฝังเลยอยู่ในอยู่ใน อยู่ในแม็กซิมัมเลยว่าเฮ้ยไม่ได้ละคือคุณต้องคือเดือดร้อนคือถ้าคนติดคนเดียวคือเดือดร้อนทั้งบริษัทเดือดร้อนทั้งหน่วยงานหยุดงานแล้วหยุดงานเนี่ยผมบอกว่า ไม่ได้หยุดอยู่บ้านไม่ได้ from off work work from home ด้วยคือไม่ไม่จ่ายเงินเดือนไม่จ่ายเงินเดือนด้วยเอาง่ายๆคือคุณโดนทำโทษนะแน่นอนคือถ้าไม่ดูแลตัวเองนะครับอันนี้อันนี้หลักๆนะครับ
<laughs> โอเค ได้ครับได้ครับ
ส่วนถ้าสมมุติในกรณี ติดเชื้อ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ต้องรีบหาเลยว่าคนที่สัมผัสใกล้ชิดติดเชื้อเนี่ยทำยังไง ก็ก็ต้องรีบไปหาคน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 พวกนี้มาให้มันเป็นวงหนึ่งแล้วต้องรีบกักตัวหยุดงานทันที นะครับแล้วส่วนที่ไปสัมผัสเนี่ยต้อง ต้องสังเกตอาการนะครับทุกคนต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับว่าตัวเองเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยติดเชื้อหรือยังมีสุ่มเสี่ยงหรือยังต้องไปตรวจอันนี้คือต้องบล็อกก่อนไม่ให้เข้าไซต์นะครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เข้าไปสัมผัสผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับ ครับ ครับก็ก็ผมว่ามันทุกอย่างมันมาจากการที่ที่ยอมรับสถานการณ์แล้วเข้าใจมันแล้วสุดท้ายก็มาออกแบบวางแผนเพื่อป้องกันต่างๆมาตรการมองไปข้างหน้านะครับพี่ตูนก็คือเอ่อไม้ตายก็คือเอ่อก็ต้องบริหารจัดการหาทางทางออกมีเสมอ
อันนี้คือ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
บริหารจัดการตามทรัพยากรที่มีอยู่
ครับ
พี่ชายก็เข้าใจยอมรับมันก่อน
ก็ของ
ครับ
แล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วก็
ของ
ครับ
วางแผนป้องกันมันนะครับไม่ใช่ไปแก้
อ่า
อ่า
ปัญหาเฉพาะหน้ากัน
ครับ
นะครับอ่ะคราวนี้
อ่า
ดีไหมครับ
ท่านสุดท้ายพี่เบ
พี่เบล
พี่เบลบ้างครับพี่เบลบ้างเชิญครับพี่เบล
ลพี่เบล พี่เบลถ้าไม่ตายเจออะไรมาบ้างแล้วถ้าไม่ตายคิดว่าของเราจะเอาชนะ จะตรงนี้ไปได้ยังไงนะครับ จุดเด่นของเรา
ครับก็อย่างผมเองในบริหารงานในบริษัทนะครับบริษัทผมก็จะมีอยู่สาม สามอ่ะหลักๆเลยก็คืองานออกแบบงานติดตั้งและงานบำรุงรักษาระบบนะครับซึ่งตอนเนี้ยที่กระทบมากที่สุดคืองานติดตั้งเพราะเราต้องใช้คนใช้แรงงานเข้าไป ไซต์งานถูกปิดเรามีปัญหาแน่นอนไหนจะค่าชดเชยให้กับทีมงานไหนจะค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไร ครับหลักๆเลยตอนนี้ธุรกิจบริษัทมาเน้นในเรื่องของงานบริการการขายงาน service มากกว่า หลายบริษัทนะครับงานอาคารก็คือเขามีการ work from home กันนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราอ่ะจะเข้าไป service เดี๋ยวช่วงผมทำเกี่ยวกับระบบไฟ alarm นะครับ ซึ่งซึ่งสภาวะปกติอีกตอนวันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปทำงานได้อยู่แล้วเพราะว่ามีพนักงานออฟฟิศนะครับเข้ามาทำงานแต่ในช่วงโควิดเนี่ยมันยังเราเรายังได้งานในส่วนของงาน service เนี่ยเข้ามาเยอะเราเราตอนนี้เราได้ถึงมุ่งเน้นไปถึงงาน service เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะประคองให้บริษัทอยู่ได้นะครับ
อืม
เอออย่างอย่างนี้
ก็เรียกว่ามีการปรับแผนเข้ากับเอาวิกฤตเป็นโอกาสเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
พวกคุณ work from home กันผม service เลยนะครับรับรับ
ครับ
job รับงานตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับ
ปกติทีมติดตั้งกับทีม
อืม
service นี่เป็นทีมเดียวกันไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่คนละทีมครับแต่เราต้องต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของทีม
อย่างนี้ อย่างนี้เราต้อง ให้พัฒนา skill ให้เขาด้วยใช่ไหมครับจะได้ไปขยายงานได้
ทีมงานด้วยครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าทีมติดตั้งก็จะว่างงานนะทีม service ก็ทำจนเหนื่อยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ของพี่เบลก็คือ ถ้าไม้ตายคือหาโอกาส
อืม
ทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอนะครับเราต้องเข้าใจตัวเองว่าเรามีจุดเด่นอะไรแล้วก็หาโอกาสนั้นนะครับโอ้โหเยี่ยมมากผมว่าเราเราได้อะไรข้อแนะนำที่ดีจากประสบการณ์ตรง
ครับ
พี่ตูนบอกว่าเฮ้ยจะเฟื่องวิกฤตมีคือต้องแก้ปัญหาบริหารจัดการหาทางให้ได้
อ่า
ทางออกมีเสมออย่างเป็นระบบคิดอย่างเป็นระบบจับจุดให้เจอหาทางให้ได้
ครับ
พี่ชายบอกว่าเฮ้ยต้องเข้าใจมันต้องยอมรับสถานการณ์มัน
ครับ
แล้วอย่าไปตกใจอย่าไปขืนว่าไอ้นี่ไม่ใช่ไม่เอาเราจะทำอย่างนี้ไม่เอาต้องยอมรับมันเข้าใจแล้วก็วางแผนป้องกัน นะครับพี่เบลบอก
พี่เบล
วิกฤตใช่ไหมหาโอกาสมีโอกาสใหม่ๆเสมอ
ครับผม
นะครับโอเคมีคำถามไหมจากทางบ้านครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีพอดีนะครับ ก็เป็นช่วงให้น้องๆอยากถามอะไรถามมาเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเค
นักศึกษา
นะครับ ระหว่างคำถามเนาะระหว่างรอรอรอคำถามเมื่อกี้จริงๆแล้วก็มีมีคำถามเกี่ยวกับระบบรางเดี๋ยวค่อยมาไปตอบทีหลัง